สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 7 นะเป็นการนำเลขดับ ระหว่างสองอาจารย์นักคำนวณหญิงนะฮะ อาจารย์ศศิมาและอาจารย์นางฟ้านะครับ เป็นการดับเลขท้าย2ตัวล่างนะฮะท่านละ30ชุดนะฮะ ดับ ไปทั้งไปทั้งกลับนะทั้งตรงและกลับนะครับ จำนวน30ชุดท่านละ30ชุดนะครับดูได้ตามภาพแคปหน้าจอไว้พิจารณาด้วยนะครับ อันนี้ก็นำเลขดับมา ตัดออกไปนะ ขีดเดียวดับได้2ท่านที่ประธานโทษขีดเดียวดับได้ท่านเดียวนะฮะ2ขีดดับได้2ท่านนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็คัดมาแล้วที่ไม่ได้ถูกดับนะฮะคัดมา ไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนงวดนี้เป็นหน้าที่ของอาจารย์ศศิมานะให้เลขเด่น2 3 7นะครับ เด่นเลขท้าย2ตัวล่างนะฮะผมก็เลยคัดที่มี2นี่มี3นะและมี7เอาไว้ให้ท่านรับไว้พิจารณา ด้วยนะครับ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ กับทุกท่านได้บ้างนะครับ การคำนวณมีผิดมีถูกไม่มีใครทำได้ถูกทุกงวด นะครับผมถ้าติดตามกันแล้วดีก็ติดตามกันต่อไปช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็กด ติดตามให้ด้วยและพร้อมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าบางงวดอาจจะมาล่าช้าจะได้รับข้อมูล เป็นแนวทางในการตัวเลขอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ช่วยกดกระดิ่ง ด้วยนะครับผม EP นี้ก็รบกวนเวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม